เด้มาอีกแล้วผู้ฝนน่ะ
เว้ามาแล้ว โอ้ ตะกี้มาตั้งผู้ฝนนะ บักแฮง
แฮงบ่บาดนี้ อ๋อ พี่น้อง ฝนตก ไป โอ้ นี่ก็ดำมื้อเช้า ดำแน่นี่ก็ขึ้นเห็ดหวานกินผู้มาอีกแล้วน้ำผู้ดอก มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตัวนี้ก็แกะไว้ ตัวมันแห้ง เปียก เปียก เอาตัวเปียกใส่ ไป พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนาฝนตกเนาะ ผู้มาอีกแล้วพี่น้อง ป้า โอกโอกมาอีกแล้วเนาะ ฝนมาอีกแล้วลัก มาอีกแล้ว เตรียมตัวเลย โอ้ คุณแม่ดำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พู้นนะพี่น้อง ดำสองคนสามคนมื้อนี้ ส่วนงัวควายเป็ดไก่ เด็กชายสมรัก เอาเข้าคอกเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ <laughs> คือเอาเข้าคอกแต่เว็นแท้งัวนะ ลักมานี่ คือเอาเข้าคอกแต่เว้นแท้งัวนะ
มันตกมันเข้าเอง
มันเข้าเองบ่ บ่ได้เลี้ยงเลย ไปพี่ ไปแท้นะ ไปนะ ไป กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มาพบพ้อกับตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ ถ่ายบรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย ดำนาฝนตกเนาะ อ่ะ สบายดีสมรัก สบายดี มันมีฮ่มบ่ สิลงไปยังนี่ ไป ลุย เอ้า มันแม่นหยุดเลยบ่นี่ ฮะ ยัง โอ้ ผู้กำลังมาผู้ดอก
หมู่บ้านเป็นหมอมันแหลกกาย
ไปพี่น้องเนาะ ถ่ายบรรยากาศฝนตก หยุดเลย โอ้โห ว่าสิตากฝนคักๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ดำนาสามคนมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าทางคุณพ่อเพิ่นเมือส่งสการหลานเนาะ กะฝนตก บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ กะสิลำบากหน่อยจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าฝนตกกะไปจุดไปเผามันกะบ่อยากไหม้ปานใดได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องคุมกันดีรอแหละพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาสิใส่ มันบ่คืออยู่ในวัดเด้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่วัดบ้านพี่เมืองน้องเฮา ยกเช่นตัวอย่างประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเผานี่เพิ่นสิเผาในวัดเนาะ ไม้ตกก็บ่ย้านเนาะ อันนี้ฝนตกนี่ก็โอ้ยลำบากพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าไปเผาอยู่ป่าช้าพี่น้องเอ้ย หยุดเลย เด้มาอีกแล้วผู้ฝนน่ะ
ตะกี้มันต้องผูกบนนะ บักแฮง
แฮงบ่บาดนี้ อ๋อ พี่น้อง ฝนตก ไป โอ้ นี่ก็ดำมื้อเช้า ดำแน่ นี่ก็ขึ้นเห็ดหวานกินผู้มาอีกแล้ว น้ำผู้เนาะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตัวนี้ก็แกะไว้ ตัวมันแห้ง เปียก เปียก เอาตัวเปียกใส่ ไป พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนาฝนตกเนาะ ผู้มาอีกแล้วพี่น้อง ป้า โอกโอกมาอีกแล้วเนาะ ฝนมาอีกแล้วลัก มาอีกแล้ว เตรียมตัวเลย โอ้ คุณแม่ดำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พู้นนะพี่น้อง ดำสองคนสามคนมื้อนี้ ส่วนงัวควายเป็ดไก่ เด็กชายสมรัก เอาเข้าคอกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> คือเอาเข้าคอกแต่เว็นแท้งัวนะ รักมานี่ คือเอาเข้าคอกแต่เว็นแท้งัวนะ
มันตกมันเข้าเอง
มันเข้าเองบ่ บ่ได้เลี้ยงเลย ไปพี่ ไปแท้นะ ไปนะ มันไปอันเปลี่ยนกางเกงเลยเนาะ ผู้เธอไปลงผู้ เดินไปนี่คันนี่ นี่คันนี่ มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วผู้ กำลังมา กำลังมา ฮะ ไปเอากางเกงมาซั่น บ่ว่าตกซ่ำนี่ เฮ็ดพอดีคันได้นี่ <laughs> อ๋อ พี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ล็อกประตูก็บ่ปิด งัวออกมาแล้วฮะ เห็นว่างัวออกมาแล้วฮะ แต่แม่ไปปิด ไปปิดประตูก่อนไป แม่น น่าจะมาใหม่ นี่เฮากะสิยังบ่ได้คาดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิคาดเอาส่ำนี้ก่อน เฮากะสิคาดเอาส่ำนี้ แล้วกะจั่งว่ากันใหม่อีกเทื่อหนึ่ง แดด ฝนตกแดด อื้อหือ ฝนตกแดดพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดบาดนี้เนาะ โอ้ย ถ่ายบรรยากาศดำไฮ่ดำนา ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ฮับชมฮับเบิ่งกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงดำไห้ดำหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ช่วงคือเดือนเก้าเพิ่น
นี่
เพ่ง
เนี่ย
ว่าเพ่ง เฮาบ่แล้วบ่ฮอดเพ่งแล้วก็แล้ว
โทษดอก
เขาเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วบอกจะได้ว่าทางแล้ว เดือนเก้าบ่เพลงเนี่ย เรียนเป็ดเนาะ
เบิดแล้วผลนะ หมอน้ำไปเปลี่ยนผล มาเล่นน้ำผล
เนาะ
ถึงจะพูดใช่
ใช่ไหมนี่ครับ
ไปเปลี่ยนโชคมาดิ
แต่เขาดิ่งดูเขาแบบมันดับไปคุยกัน
เปลี่ยนโชคดิน้ำฝน
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยฝนไปแล้วเนาะ
จะแดดบัด
โอ้ยว่าที่ทายบรรยากาศฝนตกให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะครับส้มหับเบิงเนาะ
เห็นว่าฝนตกอ่ะ
เห็นไหมเนาะ
เอาเอ็มสามขึ้นเลยติเฮ้ย
ยัง
ยังบ่ค่ะ
โอ้จะแข็งเลยทางนี้เด้อ
ฮะหัวอยู่
เจแห้งแกงเจแห้งแกงก็ย่างเอา
เห็นแล้วหัวชีหัวจะว่าโอเคได้ทางตัวมันเล่นไปเอาทั้งนั้น เนี่ยเราดินเฮได้เลยนะ เอาทั้งดินเฮ เอาไปจำปับจำปับไว้สิได้
จะปัดจะปับมันถือว่า
คุยคุยไป เฮไปแล้ว เอา
เราจะได้ดำหน้าแข่งฝนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมาละบาด แล้วไว้ไปแท้
ให้มาอยู่
ฝนแลนโอ้ยฝนตกแลนได้นี่นะ ฝนไม่มากนี่
ผมไม่ได้อ่อน
ฝนไม่ต้องอ่อน
พวกบ่เป็นเถอะ
ลูกเราให้
เราข้าว
มีภาพเอาลูก
คนใหม่
มีเป็นผมไม่ได้อ่อน
ๆคนใหม่ๆนะคือผัวตายปะแล้วนะใหม่ๆค่ะ
คือไม่รักมัน
โอ้ยหางแค่มากะ
มันเหล็กไง มันดำมันกำมันดูดิ
เดี๋ยวดำก่อนพอมีแห้งแล้ววะ
เขาไม่อยากดำไหนมันหนัวมันคืออะไร
หนู เอาละ อยากดำอยู่บ่
คือหมวกคือเมียกกัน
ฮะ คือลงมาดำเถอะ
บ่เด้อบ่แล้ว นึกบ่ได้
มองมาเล่นน้ำเนาะ
เนี่ยคือน้ำนองคนละพี่มันดินน้ำไม่ได้นะครับ ห่านตรงนี้ห่างแค่ลำหน้านี่ เดี๋ยวที่
เอาเฮ้ย
ขึ้นเลย ลำหน้าห่างกันเนาะ
นี่เห็นบ่นี่ นี่คกมันเห็นบ่มันเชิงกันสิ นี่ นี่เอาเข้ามานี่ นี่ จากตัวนี้มานี่ นี่ โอ้ ตรงนี้เห็นบ่นี่ มันทันได้มีนี่เชิงกกนี่เห็นบ่ กระเบื้องที่ล่ะ เออ
มันบ่เป็นที่ละ
เอิ้นพ่อแม่พี่น้องมาดำนาซอยนี่ เอิ้นพี่น้องมาดำนาซอยนี่ ละ ละ เอิ้นพี่น้องมาดำนาซอยนี่ เอิ้นเป็ดบ่
มันแดงหา
เอิ้นดู เด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ดำนาซอยสมดักเลยเด้อ ทีมงานผิงก้อยก็เหลือคนเดียวพี่น้องเอ้ย อ๋อ ใส่กางเกงแดงอีก
หน้าแล้วบ่เนาะ
แค่ว่ามันเปียก คือบ่ได้เปียก นะ แค่ว่าส่งเปียก เห็นไหม ย่านส่ง ส่งเปียก มันบ่ตกเลยเด้ฝน
มันลงมาอีกเนาะ
ย่านฝน ย่านฝน ย่านมันเปียกว่าซั่น บ่มีส่งลง หยุดเลยบาดนี่ จะได้บาด ตกซับ บ่ได้พากันดินน้ำซ้ำบาด พากันเล่นขี้ตม ทำอย่างดินน้ำ พอเขาได้เล่นขี้ตมแล้วเพื่อนเขาต้องได้ไปดินน้ำบาดนี้ เด้อละ หัวซักลงขี้ตมเลิศบาดนี้เด้อ หัวซักลงขี้ตมเพื่อนแล้วก็ไป
เชื่อว่าจักเก่าจักใหม่ ก็เก่าแล้ว ทุกคนแหละที่ มันถึงเด็ก
เขาได้มาทราบว่าคือ นี่ห้างเล่น โอ้ สาปิดเพลงพี่น้อง เวลามีฟ้าหลังฟ้าเดือด
คอยอยู่
เด้อพี่น้อง มาดำน้ำกันเด้อ ก็ตกแห้งแล้วนะ เผาแล้วบ่ใหม่เลยเนาะ
เผาชิบฉาบเผาเนาะครับ ถ้าเอาไปนั่งกินน้ำค่ำตอนนี้เนี่ย ค่ำซื้อขนมชุดถุงเนาะ
เออ
เนาะ
ฟังเวลาเพลง ฟังว่า ฟังห่างแค่เห็นบ่หนึ่งตัก ให้ความห่าง คือว่าโง่ไปจะไป
ก็ได้เป็น
ไป
กันมา
นี่ ไปเบิดนั่นได้ค่ะ
ไปรถ ให้เจ็บแล้วเราพวก
โอ้ยฝนตกแรงเนาะพี่น้อง โอ้ยฝนก็ได้ ตกแบบนี้เอง
จะยิงยิงรถแบบนั้น ยิงยิงครับ มันตกเบรกไม่ดี
จะฝนตกแดดเลยเนาะ ฝนตกแดดลงมาแล้ว งัวเอ้ยงัว สร้างมางัวน้ำขางมันเอง งัวหาดินหาแซว เป็นมือเล็กเราเป็นมือเล็กหน่อย
Bluetooth mode.
บลูทูธบ่มา แม่เต้นไหม เอาไว้เถอะ
ไม่ใช่ไม้บรรทัดก็วัดได้ไอเสียต้าทีมงานหนองน้อย
บอกว่ารักกันทั้งที่อยู่กับเขา ทั้งที่นึกถึงเขา
ไม่ใช่ไม้บรรทัดก็วัดได้ไอเสียต้าทีมงานหนองน้อย
มากอดฉันก็ต้องรอเขาอยู่ ต้องรอให้เขาอยู่ เห็นฉันเป็นตัวอะไรใจฉัน ไม่ได้มีไว้บำเรอใคร ไม่ได้มีไว้ปรนเปรอใคร เกี่ยวกับอารมณ์คนที่ระบายให้เธอใจฉัน ไม่ได้มีไว้บำเรอเธอรู้ไว้ ฉันนั้นก็เป็นคนและฉันเป็นคนไม่รักเวลาจากกัน อย่าค้างคา
ไม่ใช่ไม้บรรทัดก็วัดได้ ไอเสียต้าทีมงานหนองน้อย
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ คนยังแบบนี้วะ
ไม่ใช่ไม้บรรทัดก็วัดได้ ไอเสียต้าทีมงานหนองน้อย
จะให้ทำยังไงจะทำยังไงหัวใจมันจำฉันสักคำอย่าใจดำได้ไหม
ไม่ใช่ไม้บรรทัดก็วัดได้ ไอเสียต้าทีมงานหนองน้อย
ມ່ວນພີ່ນ້ອງ ມ່ວນ.
ไม่ใช่ไม้บรรทัดก็วัดได้ ไอเสี่ยต้า ทีมงานหนองน้อย
ໂອ້ ແຂງເດ້ນີ້ ໜ້າແຂງເດີ.
ນ້ຳ
ไม่ใช่ไม้บรรทัดก็วัดได้ ไอเสี่ยต้า ทีมงานหนองน้อย
ໂອ້ຍ ເສື້ອສີແດງ ເສື້ອຕົວດຽວແຮງເດ້. ໄປແລ້ວ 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 ໄປແລ້ວ.
ไม่ใช่ไม้บรรทัดก็วัดได้ ไอเสี่ยต้า ทีมงานหนองน้อย
ความทรงจำมากมาย อยากจะขอให้เวลานี้เป็นของเรา ไม่อยากจะถาม
ไม่ใช่ไม้บรรทัดก็วัดได้ ไอเสี่ยต้า ทีมงานหนองน้อย
โธ่ พี่น้องเอ้ย 20 กว่านาทีเนาะ โอเคพี่น้อง มันก็ฮ้อนแฮงนะ ตู้คำก็สิได้ขอตัวจบคลิปเนาะ อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไป ตอนแรกคิดว่าฝนสิตกยาว ตกดนพี่น้องเอ้ย ป้า ตกพอดีแสบๆ คันๆ เนาะ ฝนแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย หรือว่าฝนแม่หม้ายเนาะ ฝนตกแล่น จังใดก็โอเคพี่น้อง ที่เข้ามารับชมก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบเนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้ ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี สบายดีคุณแม่
สบายดี
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ร้อนไหม
ร้อน
<laughs> สบายดีเด้อ ทางกันเด้อ